What the fuck? โอเค นี่คืออะไร มาจากไหนอีกเจ็ดคอมเมนต์ ไม่รู้ เรากดเข้าไปดูเลย อันนี้ดูไปแล้วแต่ โอ้ what the fuck? โอเค เรามาดูกัน ผีเปรตหัวลำโพงก็ถูกดี ฮะ เอาไป ไอ้นี่จะขโมยรหัสกูแล้ว เย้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  โอ้ what the fuck? กูกลายเป็นสิ่งที่ไร้กระแส โอ้ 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 ขี้เกียจด่าแหละ อะไรอะ มึงหมายถึงไอ้ฮิปโปเด็กหรือไอ้เหมพร ไอ้เหมพรหมายถึงไอ้ตัวเหล็ก เหล็กโง่ๆตัวหนึ่งเนี่ยนะ ได้ เดี๋ยวไปเล่นให้ดู โอเค มา โอเค ดูวิธีการเล่นแบบ มันต้องทำยังไง แหม ขนาดนี้กูตั้งไม่รู้แล้ว แค่นี้ไหมวะ ดู ดูกู กูผ่านเซิร์ฟนี้มาแล้ว กูผ่านมาแล้ว นี่เล่นมาให้ดูเลย มีกี่ดาววะ ไม่มีเลย what the fuck? โอเค ดูดิ เต้นให้ดูดิ โชว์ตึง ทีมโหด ทีมโหดสารเซีย เฮ้ย ความสามารถเต็มพิกัดซะเหลือเกินเนี่ย แหม โคตรจะเท่ หล่อเท่ เอาเลย โอ้ย ใจไม่รวมบ้านแตกไหม ไม่รู้ มันไม่แตก damage ไม่มีแสงแต่โอเค damage มีแสงอยู่ ฮะ กูมีอะไรเท่าไหร่นะ เดี๋ยวกูมีอะไรเท่าไหร่นะ อ๋อ ว่ากูหาวิธีอื่นไม่จัด ช่างมันเถอะ ก็ดึงตัวดูความหนึ่งสิงโตลับ เอ๊ะ กูอ่านถูกปะวะ ว้าวเลือด120,000มันจะขนาดตีนแมวไททันล่าง อีโวรอบที่ 4กูได้เปล่า ว่าจะ นี่กูคืนชัดเจนต่อยที่พื้นแตก โอ้ ไททันแบบ โอซาริเซีย เออรัสเซียสุดๆเลย แค่จะ ไม่มีบอสกูเข้าใจได้ ไอ้กูนี่ skill มันโกงเกินไป โกงเกินไปที่ไม่มีจำกัด อ้อรางวัล drop นี่นึกว่าไอ้แบบได้ฟันเดือนที่ได้ฟันเดือน1,100อันทีเดียวแบบเถื่อน ฮะ ค่าเคลียร์ stage หนึ่งแล้วเหรอ เอาไงดีวะ ฉันควรทำยังไงดี ไม่ ยังไม่ใช่ตอนนี้เอาด่านนี้ก่อน จัดไป เริ่มเลย ตัดเข้ามาแบบ easy easy สุดๆ ไปเลยไปที่พื้น พื้นสะเทือนพื้นสะเทือนไปไม่ทัน มันต้องอย่างนี้